เดี๋ยวสิพาพี่น้องเบิ่งเขา กอขอหกเตี้ยนะครับนี่ ตอนนี้ได้จักเดือนนะ สองเดือนแล้วบ่
เดือน เดือนประมาณสี่ห้ามื้อ
ประมาณเดือนกว่าเนาะตอนนี้เนาะ
เออ
เฮ้ยแม่นบ่ มันเป็นเดือนครึ่ง
เออเดือนครึ่งเดือนครึ่ง
เออเดือนครึ่งเดือนครึ่ง ตอนนี้ นี่ครับพี่น้อง เขา กอขอหกเตี้ยเขาเอามาใส่นะครับ ตอนนี้เพียงนี้นะครับ ถือว่ากะ แตกกอดีให้กันครับหนาปึ๊ดคือกัน มื่อนี้พาพี่น้องก็เบิง มันมีเขากอขอหกเตี้ย เขา อุบลสอง น่านหาเก้า นี่พาพี่น้องก็เบิง นี่ครับ กอหกเตี้ยด้วยครับนี่ งามเหมือนกันหนาคือกันครับนี่เพียงนี้นะครับ จะเพียงเอวเลยตอนนี้ ตอนนี้เขายืนอยู่เขาอุบลสองพี่น้อง อุบลสองนี่รู้สึกว่าจะสูงกว่าดำพร้อมกันนะครับนี่ รู้สึกว่าจะสูงกว่าอ่ากอหกเตี่ยนะครับ จะแตกกอซ้ำๆกันกับกอหกเตี่ยนะครับ ให้พี่น้องเบิ่ง ประมาณซ้ำกันที่กันครับ นี่บ้านงานนี่บ้านใส่ปุ๋ยเลยนะครับแต่มันยังงามอยู่บ่ได้ใส่ปุ๋ยเลยงานนี้ บ่ได้ใส่หยังเลย ใส่แต่ใบใหม่แต่ตอนนึงเนี่ย พาพี่น้องเบิ่งความแตกต่าง ระหว่างเขาสองสามสายพันธุ์นะครับ เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเบิ่งนานหาเก่าต่อ ตอนนี้ผมยืนอยู่ น่านหาเก้าพี่น้องนี่ น่านหาเก้า รู้สึกว่า อ่าจะเตี้ยกูมู กระดำสูสีกันนะครับ งามกอใหญ่ ตัวนี้ความแตกต่างคือแตกกอดีพี่น้องนี่แตกกอดีแห้งเลยให้พี่น้องเบิ่ง แตกกอดีแห้ง บอบอสูง บอบอสูงคืออุบลสองนะครับ นานหาเก้า กอขอหกอุบลสอง ให้พี่น้องเบิ่งความแตกต่าง แต่ผมว่า ขนาดใส่ทั้ง ทั้งสามสายพันธุ์นะครับแต่ว่ามันสิ อ่า ความแตกต่างมันสิอยู่ตรงที่ว่า ห่วงเพิ่นน่ะ อืมถ้าบ่ห่วงเพิ่นบ่ห่วงเพิ่นสิยาวปานใดแต่ว่าอุบลสองนี่ห่วงยาวครับ ห่วงห่วงยาวอุบลสองนี่ แต่ว่านานหาเก้าเนี่ยผมเพิ่งเอามาใส่บ่มั่นใจว่าจะห่วงจะยาวจะใหญ่ยาวบ่ เออก็ของหกเปียนี่ก็เพิ่งจะเอามาใส่คือกันครับ ถ้าเบิ่งถ้าเบิ่งตอนห่วงเนาะถ้าเบิ่ง ถ้าเบิ่งตอนม่านแม่นบ่ว่าม่านเพิ่นสิใหญ่บ่ แต่ว่า อ่าตามที่ผมสังเกตเบิ่งแล้วนี่ สามสายพันธุ์ผมว่า น่านหาเก่าเนาะแม่แตกกอดีกว่ากันเนาะน่านหาเก่าแตกกอดีกว่า
ใส่ปีเดียว
อืม รู้สึกว่าแตกกอดีกอใหญ่กว่า กว่าอุบลสองกว่าอ่า กว่าโคหกเตียเนาะ
แต่ก็เกี่ยวกับแบบนี้
อืมก็แตกดีอยู่แต่ว่ายังบ่สู้น่านหาเก่า มาลุ้นกันตอนตอนม่าน อืมตอนตอนมีห่วงว่าห่วงสิใหญ่บ่ นี่ให้พี่น้องเบิ่ง อุบลสอง แต่ว่าก็แตกกอดีคือกันพี่น้องอุบลสอง เออ เบิ่งเบิ่งแล้วเบิ่งยากสูสีกันเลย แตกกอดีคือกัน ก็ขอเตี้ยแตกกอดีคือกันครับ แต่เอามาวัดกันอยู่ที่ห่วงดีกว่าเนาะ ผมว่ามาวัดกันอยู่อยู่ห่วงว่าห่วงเพิ่นสิใหญ่สิยาวบ่ ถ้าตัวใดห่วงห่วงยาวห่วงใหญ่ตัวนั้นสิได้เปรียบหมู่ วันเสาร์ก็ลองเบิ่งเขาซุมื้อเลยพี่น้อง โกแก พี่โกแก หมูมู หมูมูหมูมูมามาลูกมา หมูมู มาเร็ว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  หมูมู อาบน้ำยัง อาบน้ำยังลูก อาบน้ำไหม อาบน้ำไหม ไปอาบน้ำไปอาบน้ำด้วย
มามาลูกมา
ประมาณวันที่สิบห้าพฤศจิกาพี่น้องน่าจะได้เกี่ยว ช่วงนี้เป็นช่วงช่วงเกี่ยวข้าวพี่น้องก็เกี่ยวข้าวคือกันนะครับช่วง เดือนพฤศจิกา แต่ว่าของผมนี่น่าจะได้เกี่ยวประมาณมัน สิบห้า สิบห้าพฤศจิกา มา เอาแล้วแอบเล่นน้ำอีกแล้วมูมู แอบเล่นน้ำอีกแล้ว มักแห้งพี่น้องมูมูนี่มักอาบน้ำแห้ง เจอกันคลิปหน้าเนาะมูมูเนาะ เจอกันคลิปหน้านะคะมูมูว่า สวัสดีครับพี่น้องครับ